ທາຍສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຮອດໃສຊ້ຳ <laughs> ຢາງຮົ່ວກ່ອນແລ້ວ ມື້ແລກຂອງຂ້ອຍ ຄັກອີ່ຫຼີ ແຕ່ເຊົ້າເລີຍ. <laughs> ອີນົງຕຸງນາງວ່າຢູ່ ຂີ່ມາຄືດຶດໆໆ ຈອດເບິ່ງຢາງຮົ່ວລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຈັກຊິໄປຮອດໃສແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ 8 ໂມງກວ່າແລ້ວຕອນນີ້ກໍເດ້. ສາເອົາເຄື່ອງເຕັມທີ່ເດ້. <laughs> ຢາງຮົ່ວ ນ້ຳຫວານກະເອົາມາຫຼາຍມື້ນີ້ ພັດອາກາດບໍ່ເປັນໃຈຊ້ຳ ອາກາດກະຊິມືດໆຄຶ້ມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຈັ່ງໃດເນາະ. <laughs> ຊີວິດຂ້ອຍເຮັດອັນໃດກໍພໍປານນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂາຍມື້ແລກພັດເປັນແນວນີ້ຊ້ຳ. ອີ່ຕົນຊີວິດເຈົ້າຂອງ. ເຫັນໝູ່ເຮັດພັດຄືຊົງຢາກລອງຫັ້ນນະ ບັດພໍລອງແລ້ວພໍເປັນກະເວີກະບາມ. ຕອນນີ້ກຳລັງຖ້າຊ່າງເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ຈັກແມ່ນຢຽບເຫຼັກຫຼືຢຽບໜາມ ສົງໄສຢ້ານເປັນຕະປູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກມາແຕ່ປ້ຳນ້ຳມັນຫະ ຂີ່ມາສັກໜ້ອຍພັດ ອ້າວ ຄືແປກໆວ່ະ ຢາງອ່ອນບໍ່? ລົງໄປເບິ່ງແມ່ນຢາງຮົ່ວ. ມາລໍລຸ້ນເນາະວ່າຊິເປັນຫຍັງ ໜາມບໍ່ຫຼືເຫຼັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນວ່າມີໂຕລາຄາແສນປາຍ ແຕ່ມັນ
ເອົາໂຕ 200,000 ນັ້ນແຫຼະ
ເອົາໂຕ
ເມື່ອຍເດ້ ທໍ້ໄດ໋ທຸກຄົນ ໃນລາງເທື່ອກໍໄດ້ ຫາເງິນນີ້ຫາທຸກວິທີທາງ ອີຫຍັງກໍໄປ ອີຫຍັງກໍເຮັດ ຫາກບໍ່ພໍກິນບໍ່ພໍໃຊ້. ຖາມວ່າໄດ້ບໍ່ ມັນກໍໄດ້ຢູ່ ມັນຫາກໄດ້ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫ້າງກໍບໍ່ໄດ້ສຸກກໍຍັງດີເດ້ເນາະ. ຫ້າງບໍ່ມີກໍສຸກຕື່ມອີກ.
ລາຍເດ້
บางทีเราเหยียบเบรกว่านี่ฮักเลย เบรกมันใช้น้ำเต็มนี่
หนัก
เงินยังบ่ทันได้เสียเพิ่มอีกกู้เลิศเลิศ
แล้วก็เบรก
เออ เดี๋ยวจะให้เจ้าเก็บไว้ค่อยชี้เมื่อก่อน
อันตัวนี้
พอเวลาจะว่างจะใส่ให้ค่อย
เราซ้ออยู่ในคาค่ำหรือในเบรก
บนะเบรกนี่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 เกาะนี่นี่นี่ ในข้างนี่นะนี่นี่นี่ นี่ฮะ
ตัวใด
นี่มันมีอย่างเกาะนี่นะนี่ อันนี้กระดอนี่นี่นี่เกาะกระดอนี่นี่นี่กระดอ
ก็มันเบรกเหยียบ
เออเกาะกระดอแล้วมาเกาะกับตัวนี้เด้นี่
เข้าใจ
เออ
ปกติมันเป็นเราซ้อมาได้น่ะ
ฮะ
มันเป็นเราซ้อมานะ
บ่ได้ อันนั้นน่ะตอนเขาเหยียบเบรกแล้วมันไพ่เด้อันนั้นฮะมันดึงกันไปว่าไพ่มากไม่ต้นมันเด้ตัวนั้นฮะตัวนึงมันมีสองอันไหน <laughs> ตัวนึงกันมัน
ปกติมันบริไฟ
เออ
เพราะมันมีสปริงตัวนี้มันเป็นไฟ นี่
น้ำบ่หรือเล็กครับ น้ำบ่หรือเล็ก บ่เห็นบ่
เอาเงินได้ก็ เอาเงินเด้อที่ได้บัตรนี่
อะไรเงิน
110,000
เรือบัตร
บ่เห็นหยังพี่น้อง
พอที่เขามาเฮือนว่าเขามาเฮือนแล้วหรือว่า เขาได้เงินเขาค่าเบี้ยอีก
เดี๋ยวจะได้ให้ออกมาก็ได้ ออกมาแล้วจะไม่แหวนหรอก
เอาไว้เมื่อไรเมีย บัตรนี่นะแล้วก็ เตรียมเงินไว้เขา เขาให้ค่าเบี้ยแป้งรถเขาอยู่นี่ นะ รู้เมื่อไหร่
<sighs>
ให้เขาก่อน
นี่แดดออกมาแล้ว แต่ก็มีอีกหลายหลาย คือสิบ่ฮ้อนแฮงปานใดดอกมื้อนี้เนาะ
ที่ไหนเขามาเอาบอกเมียเขาแหละเอาออกมาไว้เฮา เจ้าสิเมื่ออะไรเจ้ากลับมาป้าไว้เฮาเนี่ยก็ได้ เจ้าสิเมื่ออะไร
เอาแล้ว
เออ
มาเอาเครื่องมาเติม
มีเจซี่อยู่เรื่องมือไม่
แฮงฟ้าวเท่าไรมันแฮงช่วยซ้ำเนาะพี่น้อง
ลงอยู่เพื่อนบ่
ตั้งใจว่าสิไปเลาะแต่เช้าๆอ่ะ
แม่นอยู่เพื่อนแล้วยังคิด บ่ได้
สิได้ทึนบ่บุมื้อนี้ <laughs>
บิวรุ่นนี้นะบ่ได้เฮิงได้ซื้อ โอ้ ใส่บ่เกิน เดือนปลาย2 เดือน
อันนี้เลย
เออรุ่นนี้นะ รุ่นแบบอันมันบ่มันแบบหมอกๆนี่ โอ้ รุ่นเหลื่อมๆแล้วมันหนาเนี่ยแล้วมัน
สรุปบ่ได้เห็นหยังบ่หำ บ่ได้เห็นน้ำบ่เห็นเลขบ่ สงสัยยางซึม
ราคาตัวใดกับตัวหนึ่งตัวใดแพง
เฮ้ย
หมอนี่นะกูว่า
เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเนื้อมันก็ฮู้นี่ สังเกตเนื้อมันนะเห็นบ่ หมอนี่หมอกขาวๆแบบว่าโผนๆบอกอันนี้กับแดงอันนี้ บักกับแดงๆนะ
รูปเบิ่งให้เอื้อยก็คักเลยเด้อ <laughs> คันบัดหัวอยู่ป่าแล้วเรียบร้อยแล้ว
กับแดง
<laughs>
ควรให้เพิ่นแน่ควรรถ ใช่
เพราะว่าไปตามท้องไร่ท้องนาเด้
แล้วสุดท้ายนี่มันต้องไปตามซอกมุมแหละ
<laughs> คันไปหัวอยู่พุ่นจักเช็ดได้แหละ
คันว่าสิไปแถวๆนี้เว้ยมันบ่เบิด
เครื่องกับพ่อเครื่อง <laughs>
เครื่องบ่เบิด ซอกซอยที่ไปได้ไปแล้ว
แม่นแล้วเพราะว่าในเส้นทางที่มันก็บ่อึดบ่อนชื่อเนาะ
โอ้โห
<laughs> ชื่ออยู่ซุมื้อ
โอ้มันคือให้ลงหน้า
เฮ้ย แต่เขาก็ใส่สเล็งแล้ว สเล็งไปบ่ล่ะ
<laughs> ต้องไปตามตรงไร่ตรงนาในหมู่บ้านก็บ่ได้มีคนแหละ มีแต่เฮือนเป่า
คนเขาอยู่ให้อยู่หน้าเบิดบางคน ยามนี้เขายังอยู่หน้าไร
โอ้
ยังบ่ทันแล้วได
แล้วก็อยู่ในแถวบ้านข้อยน่ะเนี่ยนาก็อยู่ในสวนมัน
เขาเจ้าเฮ็ดน้ำไผ่น้ำสวน น้ำไผ่น้ำนาสวนว่า
สิมีคนในหมู่บ้านก็ต้องมื้อที่มีงาน <laughs> มีงานดองงานบุญละมี
มีงานบอกงานบุญก็เข้ามาแล้วคนยังมีอยู่หน้าอยู่
แม่น บ่คือเก่าแล้วซุมื้อนี้
สมัยปฏิการเลยโน่
<laughs>
นี่แล้วหน้า
ว่า
เทศกาลสงกรานต์ก็บ่ได้เล่นแล้วนะ <laughs>
ไปหมดเลยเราไปแต่เช้า
บ่แม่นนั่น บ่แม่นเราขายแนวอื่นน่ะนี่ <laughs> มันขายอันเบ็ดหลายจั่งซี้บ่เบิดง่ายดอก หาก็9 โมง8 โมงกว่า
โอ้บ่เลยจอดไว้เฉยๆขี่เมื่อก็จอดไว้ ติดบ่ได้เอ้า เป็นอันนี้เนาะบ่เดียวบ่เลย
สาพี่น้องเอ้ย
นั่น
รถไฟมันยัง
ถ้าบ่มีน้ำบ่มีหยังก็ย้านเหยียบเหล็กบ่ซั้นก็ย้านยางมันเก่าแล้วมันกัด
เยอะ
ใส่หนักแหน่มันก็เลย แป แต่เปลี่ยนออกเลยข่อยบดมาไกลเติบ <laughs> แต่ปั๊มน้ำมัน นี่ รถเวียดบ่เห็นหัวบ่เฮ้ยใส่บักหลายๆบ่ ว่าสิถ่ายคลิปตอนขายให้เบิ่งเพิ่นฟาดถ่ายคลิปอัน <laughs> เปลี่ยนใส่รถ <laughs> คักอีหลี
จักร้อยแล้วคนติดตามในช่องกัน
หมื่นกว่า
อ๋อ
<laughs>
ผ่านเลยเนาะ
ผ่านแล้ว
หมื่นแต่5,000ก็
4,000ก็ผ่านแล้ว
4,000ผ่านแล้วเนาะ
แม่น
ช่องคนละห้าการ
บ่แม่นอันนั้นคนติดตามน่ะ1,100แล้วก็ชั่วโมงน่ะ4,000ชั่วโมง
เออ แต่ชั่วโมงได้อยากผ่านแล้วเนาะ
แม่น ລາວຂາຍໝາກແຕງ.
ສົມມຸດວ່າຫຼັກພັນຂຶ້ນໄປນີ້ກໍຈະຜ່ານຢູ່ບໍ່? ແຕ່ວ່າຂໍໃຫ້ຊົ່ວໂມງມັນໄດ້ເນາະ.
ຜູ້ຕິດຕາມ 1,000 ກໍໄດ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າອັນຊົ່ວໂມງຄົນເບິ່ງຕ້ອງໄດ້ 4,000 ຊົ່ວໂມງ.
ເອີ ສາລະຕ້ອງຍາວແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ <laughs> ສະສົມໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ຂ້ອຍກໍໄດ້ 700.
ຊົ່ວໂມງບໍ?
ບໍ່
ຜູ້ຕິດຕາມ
ຕາມ.
ໂອ້
ມັນຫາກໍເລີ່ມເຮັດ
ຫາກໍເຮັດນີ້
ມີເວລາດຽວນີ້ນະ ເອົາເພງລົງເລີຍ.
ເສບສົດລົງບໍ?
ເສບສົດ ເສບສົດເພງ ມັນ ໂອ້ ເວລາບໍ່ຫຼາຍ ຫາກໍເລີ່ມແລ້ວນະ ເລີ່ມເຮັດແລ້ວບັດນີ້ເລີ່ມ
ໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍບໍ່ປີນີ້?
100 ປາຍ.
ປານໃດເນາະ 100 ປາຍກະ. ຖ້າໃຜເຮັດນາເກັ່ງກະໄວ້ຂາຍໄດ້ມ່ວນເນາະ ຍາມນະ ໂລ 7-8 ພັນ. ດີແຕ່ຮົ້ວຢູ່ອັນສາຍທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນໄປຮົ້ວຢູ່ປ່າຢູ່ດອນລະພໍແຮງ. ຄັນວ່າລຳພັງລົດເປົ່າຍັງວ່າຊິເຂັນເນາະ <laughs> ອັນນີ້ເຄື່ອງເຕັມລົດ.
ລົດລັກໜຶ່ງສອງລັກນີ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ແລ້ວ
<laughs> ມັນບໍ່ຄືເຮົາຂີ່ລົດເດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ລົດ <laughs> ຂີ່ເຮົາ. <laughs> ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ສະຫຼຸບແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນອີ່ຫຍັງ ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບກ່ອນພຸ້ນແຫຼະ ໄວ້ພົບພໍ້ ຖ້າວ່າມີເວລາກໍຊິຖ່າຍເບິ່ງຕອນຂາຍ ບາງທີກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ຢ້ານວົນແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍ ເອີຍ ຢ້ານວົນແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເນາະ. <laughs> ແມ່ນ ຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ລົງຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ ດົນໆລົງເທື່ອໜຶ່ງ ສອງສາມມື້ລົງຄລິບໜຶ່ງ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າເຝົ້າຖິ້ມເຝົ້າປະກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝາກຕິດຕາມໄວ້ແດ່. <coughs> ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.